Yeah, bitch, I got some buzzers clawing at my fucking stomach. I'm from the shadows, left the gallows, made the summit. Hear the trumpets rolling in like it's three hundred. Left the battlefield ravaged, attacked, and then we set the bodies up. Moonlight shining off the armor that I'm about to rip. Got no time to waste, so don't worry, I'll make it quick. Your death will be glorious, I'm emerging victorious.
ที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้น
ฮัลโหลงับดีดีงับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนรู้หรือยัง สติกเกอร์ Line YT มหาเทพอาชิ หนึ่งจุดศูนย์ วางขายแล้วนะ เป็นสติกเกอร์ไลน์ง่ายๆนะครับ ที่ทำจากตัวมาสคอตของผมเอง ใครที่อยากจะสนับสนุนผมก็ประมาณ ห้าสิบ coin หรือประมาณ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปกดและ support กันผมหน่อยละคุณ
ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หมายเลขวิชีครั้งหนึ่งนะครับอยู่กับผมอีกครั้งนะชีนะครับก็วันนี้เราเราอยู่กับ การหนึ่งหนึ่งกับเม็ดส้มอีกแล้วนะเราอยู่กับ Wukong โนโปเองครับซึ่งก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะเป็นลิงเม็ดส้มเองปัจจุบันอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับ
เลยไปเรียนดับสิบครับ
อ๋อโอเค ก็อดีตเป็นอดีต top หนึ่งเลยนะของลิงเม็ดส้ม โอเควันนี้ผมจะมาเวียดด้วย Nakroth นะดูซิว่าจะสู้ได้เปล่ากติกาก็มีสามตัวจบกับแบบจบได้จบเอาแบบไหนดีครับ
กติกาจะจบได้จบดีกว่าได้สามตัวจบ
ถ้า ถ้าถ้าถ้าจบได้จบก็คือสองเกมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสามตัวจบก็โอเคเกมเดียวมากดลุย โอเคเดี๋ยวว่าจะเป็นไงนะ
เนี่ย
ก็ถ้าใครจำเขาได้นะเขาเป็นคนแรกเลยนะที่ว่าผมทำคอนเทนต์ด้วยนะเปิดศักราชหนึ่งหนึ่งเม็ดส้มมันจะเป็นหมีเม็ดส้มมาตอนนั้นที่หนึ่งหนึ่งกัน นานละ เออเป็นคนแรกของซีรีส์เม็ดส้มเลยนะอันนี้ก็ จับมา ดูซิว่าจะโดนผมตบหรือเปล่า เอ้ยแต่ว่าแบบนาคอสรอบนี้เป็นนาคอสกับลิงนะแต่ตอนนั้นตอนที่เล่นกันก็เป็นหมีกับหมีนะ
หนี เละอ่ะศูนย์เจ็ดอ่ะ
หมี แต่ตอนนี้คือ เข้มกว่าเดิมแล้ว
ใช่หรือเปล่า
จริงเขากลับมาเข้มกว่าเดิม โอเค
แค่ไม่เฉย
ก็ไม่ไม่มีการห้ามออกของใช่ไหมครับ ออกอะไรก็ได้
ไม่มี เปิดแมปก็ได้นะ
อืม อืม skin ราเมงอันนี้มีทุก skin ปะของลิง
ถือมีธุรกิจ
อุ้ยแรงว่ะ แรงนะ
ไอ้
เมื่อกี้ทุ่ม
อีชอปเปอร์
เมื่อกี้ทุ่มติดคีย์ด้วยดูทรง
อะไรนะ
เฮ้ย
ผมว่ากูโดนตบอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยชี้ ชี้
<laughs> เรียบร้อยหนึ่งตัว
แล้วแบบเกลียดเมียนตัวเองแล้วแบบหนึ่งหนึ่งแล้วมันชอบอยู่ในพุ่ม ฉันน่าจะเกลียดเลย
อืม ปึ๊บ
มีคนท้ามาบ่อยมากเลยใน TikTok ผมอะแต่ว่าแบบ ผมไม่ได้หนึ่งกับใครเลย
อืม
ไม่รับ
จริงเดี๋ยวส่วนช่องทางติ๊กการติดตาม TikTok อะไรก็เดี๋ยวผมแปะให้นะตาม Wukong No Pro เลยนะ เป็นอดีตหมีอันดับหนึ่งด้วยนะแล้วก็เป็นลิงอดีตอันดับหนึ่งด้วยนะแต่ปัจจุบันก็ยังติดแม่ส้มลิงอยู่นะ
ไม่ ต้องอยู่
อืมตอนนั้นเขาเป็นลิงประเทศนะก็ผมก็ได้พูดไว้แล้วบอกว่าถ้าเกิดเขาติดลิงแม่ส้มเนี่ยจะขอทำคลิปด้วยแต่ตอนนี้ก็ติดแล้วนะ อ๋อติดลิงเปล่าติด
บินนะชี้บินนะ
อ่า <laughs> เซนเซอร์ครับ <laughs> บินนะ ปึ๊บ
เกิดไปว่าชี้ เกิดไปว่าชี้
วัดเลย
เทรดได้หรอวะอยากเทรดมากเลยชี้ ลองไหม
นะ มา
แป๊บนึง ขอห้าวิ
<laughs> ฮาวีบีสกิล ดูทรง
เฮ้ยโอ้โหเร็วเร็ว
อืม
เอามามามา ผมหลบหมดเลยไหมผมหลบหมดเลยไหม
เฮ้ยอย่างนี้
ชี้ ชี้ ไอ้ชี้ ทำไมกูไม่กดไอ้คิดวะเออ
นี่
ไอ้ซีกำมัดอ่ะ
ปึ๊บ
มันออกไปมาชี้ชี้ออกไปมาชี้
เรียบร้อย อืม
ไอ้ชี้
อุ้ยโอ้โห สิบสองวิ
สวัสดีครับ สวัสดี ไปไหน ไอ้เนี่ย ออกมา
นี่ไงออกมา ออกมาแล้ว
ยังอีกกี่ตัว
อืมมาแล้วอีกตัวอีกตัว ยังได้อยู่นะ
โอ้ยที่มันเอาของ เสียดายจัดเลยเนี่ย
โอเคได้เรื่องเท้าเวอร์อยู่
ผมต้องสอนแบบนี้ อ้างของเอง ไหนนะ
ในใจ เฮ้ย
เฮ้ยมันคิวโอ้อย่างโกง
เนี่ยโก
อย่านะชี้ย่อไปต่อ
ออกเกม
ทุบไม่ครับตรงนั้นแหละชี้ คือไม่ว่าทุบชี้
เฮ้ย เฮ้ยมีคิวอ่ะโอ้โห อันนี้เรียบร้อย
โอ้ โคตรเอ้ยไม่ไม่ชี้
เรียบร้อย นะฮะทุกคนอย่างนี้เรียบร้อยเลย
ขอแบบรอบสักหนึ่งตัวได้ปะต่อรอบสักหนึ่งตัวได้ปะ
อ่าสักหนึ่งตัวสักหนึ่งตัว อืม
เฮ้ยมันมันตัดเลือดกูนี่มาโอ้โหโคตรเลวอ่ะดิ
สักหนึ่งตัวนะ วูคองโนโปร
มาแล้ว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 
โอเค
อืมโอเค ตาฟอสนี่มันตอนเนี้ยไอเทมของฟอสเห็นไหมเนี่ย
อืม
หนึ่ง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 ประเด็นเขาออกกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวไป
ถึกอะ
ทำไมวะ
เออ
ชีวิตทำไมแรงจังวะ กูโดนอะไร
เฮ้ยโอ้โห แตกขี้เลยหืม
เฮ้ยมีคนดีจัง
ยังไง ยังไง หมับเขาให้เอง
เดี๋ยว เดี๋ยวกันนะ
<laughs> เรียบร้อยเลยอย่างงี้ เรียบร้อยเกมนะแน่นอนนะทุกคนก็เรียบร้อย <laughs> เป็นคนเปิดศักราชเป็นส้มตอนนั้นแพ้ไปตอนนี้เกมแพ้ต่อ
กูอายว่ะ
ก็นั่นแหละแต่ว่า ผมว่าผมออกของถึงหมดเลยแล้วก็แบบไม่จำเป็นต้องออกไอ้นี่มาเอารูนเอารูนตีไว้ดูดเลือดมาไงเลยนี่เลยชิว ไม่จำเป็นต้องออกดูดเลือดดีเอาเดอะบีดมาเอาตัดเลือดเลยจริง อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้
โอ้เจ๊ เลย
อย่าลืมกดไลค์ติดตามกด subscribe นะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok ของ Wukong No Pro เดี๋ยวผมแปะให้นั่นเองนะก็มีช่องทางเดียวใช่ไหมครับที่จะฝากใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมครับมีช่องทางเดียวที่จะฝากใช่ไหมครับก็เป็น TikTok เดียวนะ
ก็ได้
อะไรนะ Facebook ด้วย โอเคเดี๋ยวขึ้นให้หมดเลยนะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณนนท์นะที่มาร่วมกันในวันนี้นะหนึ่งหนึ่งสนุกดีนะ แต่ว่าในห้าห้านี่เขาตึงอยู่นะ
เจมเจมในส้มอีกตัวหนึ่ง
เจอกันนะ
胸の中目を覚ませて Time to go 強くあるためにまた守ることと戦うこと。